นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะคุยถึงเรื่องของตำนานหลวงพ่อลอยน้ำห้าพี่น้องครับ สำหรับความเป็นมาของพระห้าพี่น้อง หรือว่าบางตำนาน ก็บอกสามพี่น้องนะครับถ้าสามพี่น้องก็คือหลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แต่ถ้า ห้าพี่น้องเนี่ย ตามตำนานระบุว่าพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ต่างก็ลอยน้ำมาตามแม่น้ำสายหลัก ของภาคกลางทั้งห้าสาย แล้วก็มีชาวบ้านมาพบเจอจึงได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้นขึ้นบนฝั่ง แล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ตามวัดใกล้เคียงกับจุดที่ชะลอองค์พระขึ้นจากแม่น้ำส่วนเหตุที่ว่าพระพุทธรูปทั้งห้านี้เป็นพี่น้องกัน ก็มาจากตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า มีพี่น้องชาวเมืองเหนือห้าคน บวชเป็นพระภิกษุแล้วก็สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล มีอำนาจทางจิตมากได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันว่า จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลก ให้พ้นทุกข์แม้ว่าตายไปแล้ว ก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน คำอธิษฐานนั้นก็มีว่าเกิดมาชาตินี้จะขอบำเพ็ญบารมี ช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์แม้ตายไปแล้วก็จะสร้างบารมี ช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานนะครับเขาอธิษฐานไว้อย่างนั้น และเมื่อพระภิกษุทั้งห้ามรณภาพไปแล้ว ก็ได้เข้ามาสถิตอยู่ในพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ แล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ให้พระพุทธรูปทั้งห้าองค์เนี่ยลอยน้ำมาทางใต้ ตามแม่น้ำทั้งห้าสาย ชาวบ้านชาวเมืองตามริมฝั่งแม่น้ำเห็นพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ลอยน้ำมา ต่างก็พากันเลื่อมใสก็ได้นำเอาพระพุทธรูปเหล่านั้นขึ้นฝั่ง และอาราธนาให้ขึ้นสถิตอยู่ตามวัดต่างๆที่ใกล้เคียงกับจุดที่ชะลอองค์พระขึ้นจากแม่น้ำโดยพระพุทธรูปองค์แรกนี่ ลอยมาตามแม่น้ำบางปะกงแล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราเรียกว่า หลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปองค์ที่สองลอยมาตามแม่น้ำนครชัยศรี ขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ก็เรียกว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปองค์ที่สามลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการเรียกว่าหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ที่สี่ ลอยมาตามแม่น้ำแม่กลองขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงครามเรียกว่าหลวงพ่อบ้านแหลม และพระพุทธรูปองค์ที่ห้าลอยมาตามแม่น้ำเพชรบุรี ขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี เรียกว่าหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ในขณะที่บางตำนานก็กล่าวไว้ว่าการที่พระพุทธรูปทั้งห้าลอยน้ำมานี้ ก็เพราะเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง ข้าศึกได้ เอาไฟเผาเพื่อจะหลอมเอาทองที่หล่อจากองค์พระพุทธรูป ชาวบ้านเองก็ต้องการจะรักษาพระพุทธรูปไว้ ก็เลยเอาปูนบ้างรักดำบ้างไปพอกไว้ ที่องค์พระเพื่อให้ดูไม่สวยไม่งามแล้วก็ปกปิดความมีค่าไว้จากข้าศึก แต่เมื่อไม่อาจจะปกป้องได้ไหวจึงขนย้ายพระพุทธรูปสำคัญ ลงแพไม้ไผ่ล่องมาตามแม่น้ำเมื่อไม่ให้ข้าศึกทำลาย ด้วยน้ำหนักขององค์พระเมื่อวางลงบนแพไม้ไผ่ก็ดูเหมือนพระพุทธรูปลอยมาตามน้ำ จนกระทั่งผู้ที่พบเห็น ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่น้ำหนักมากจะสามารถลอยน้ำได้ มาเริ่มกันที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมก่อนนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นประธานในอุโบสถวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ไม่มีชื่อเรียกเฉพาะ ประชาชนทั่วไปก็มักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่แหละอนุโลมตามชื่อวัด ตามตำนานกล่าวว่าหลวงพ่อเนี่ยทำด้วยเนื้อสำริด ประทับนั่งปางมารวิชัยหรือปางชนะมารแบบประยุกต์ หลวงพ่อวัดไร่ขิงมีลักษณะผึ่งผายคล้ายๆเชียงแสน พระหัตถ์เรียวงามตามแบบสุโขทัย แต่ว่าพระพักตร์เนี่ยดูคล้ายรัตนโกสินทร์ ประดิษฐ์อยู่ ประดิษฐานอยู่ที่เหนือฐานชุกชี มี ขนาดกว้างสี่ศอกสองนิ้ว สูงสี่ศอกสิบหกนิ้ว ตามตำนานกล่าวถึงการได้มาของหลวงพ่อวัดไร่ขิงว่าได้ถูกอัญเชิญมาจากกรุงเก่าคือพระนครศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนนับถือมาก ในวันที่อัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงขึ้นจากท่าน้ำที่หน้าวัดไร่ขิง ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าเป็นวันสงกรานต์ มีประชาชนมาชุมนุมกันมาก ในขณะที่อัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากน้ำสู่ปรำพิธี เกิดความมหัศจรรย์แสงแดดที่แผดจ้ากลับพลันหายไป ความร้อนระอุในวันสงกรานต์กลางเดือนห้าบังเกิดก็มีเมฆดำทะมึนลมปั่นป่วน ฟ้าก็คะนองก้องสะท้านไปในอากาศ บันดาลให้ฝนโปรยลงมา ยังความเยือกเย็นฉ่ำใจให้กับทุกคนในที่นั้นเกิดความยินดี ก็พากันอธิษฐานจิต ขอหลวงพ่อจงทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขดับความร้อนคลายความทุกข์ให้หมดไป เหมือนกับสายฝนที่ทำให้ เกิดความชุ่มฉ่ำเจริญงอกงามด้วยธัญญาหาร แล้วก็ในบัดนี้ก็ปรากฏเป็นความจริงแจ้งประจักษ์ว่าหลวงพ่อได้ดลบันดาลให้เกิดสภาพการอย่างนั้นแก่ทุกคนที่ประพฤติธรรม หลวงพ่อวัดไร่ขิงตามความเป็นจริงในพระพุทธศาสนา เป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แล้วก็สอนให้ผู้อื่นรู้ตามได้ด้วยเป็นผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา มีความหมายอธิบายได้สองประการก็คือประการที่หนึ่ง เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ได้แก่เจ้าชายสิทธัตถะแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ นะ มีตระกูลเป็นมนุษย์ได้เสด็จออกผนวดแสวงหาสัจธรรม แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาอยู่เป็นเวลาสี่สิบห้าปี จึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ประการที่สองเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นตำแหน่งศาสดาเอกของโลกผู้บำเพ็ญบารมี คือคุณความดีต่างๆโดยสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าให้ความเชื่อ ของพุทธศาสนิกชนฝ่ายหินยานหรือว่าเถรวาท อย่างที่คนไทยส่วนมากนับถือและปฏิบัติ ว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นมนุษย์ไม่ใช่เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าแตกต่างจากคนทั่วไปในทางจิตใจแล้วก็คุณสมบัติอันเป็นนามธรรม ในทางรูปธรรมพระองค์ทรงมีร่างกายเนื้อหนังที่ตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ มีการเปลี่ยนแปลงเจ็บป่วยแล้วก็แตกสลายได้เมื่อถึงเวลาเหมือนอย่างคนปกติทั่วๆไปครับสองหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปที่มีอภินิหารมีฤทธานุภาพชาวไทยรู้จักดี ได้รับการคุ้มครองรักษาอภิบาลจากหลวงพ่อโสธรองค์นี้อย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ปลอดภัย มาหลายปีแล้วอย่างแปลกประหลาด เพราะฉะนั้นท่านผู้ปรารถนาจะมีความสุขสวัสดี ปลอดภัยจากโรคาพยาธิก็ควรจะมีหลวงพ่อโสธรไว้บูชา หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ส่วนสูงหกฟุตเจ็ดนิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ชาวฉะเชิงเทราเคารพนับถือมากทางราชการจัดให้มีงานสมโภชเป็นเทศกาลประจำปี มีพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศหลั่งไหลมานมัสการคับคั่งตลอดงาน ได้รับความสนุกแล้วก็ได้ทั้งบุญกุศลด้วยครับ ต่อไปคือหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน พระพุทธรูปองค์หนึ่งในห้าได้ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามาจนถึงคลองสำโรง แต่เมื่อชาวบ้านช่วยกันฉุดดึงเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะนำขึ้นจากน้ำได้ ก็ต้องใช้เรือพายฉุดท่านให้ลอยมาตามคลองสำโรง แล้วก็อธิษฐานว่าหากพระพุทธรูปองค์นี้ประสงค์จะขึ้นที่ไหน ก็ขอแสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้น เมื่อแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพระพลาชัยชนะสงคราม หรือปัจจุบันก็คือวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ประดิษฐานพระพุทธรูปก็เกิดหยุดนิ่ง ฝีพายก็พยายามพายอย่างเต็มกำลังก็ไม่สามารถจะลากแพไปได้ จึงอัญเชิญพระขึ้นประดิษฐานในพระวิหารของวัดบางพลีใหญ่ใน แล้วต่อมาจึงได้สร้างอุโบสถใหม่เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เหตุที่ได้ชื่อว่าหลวงพ่อโตก็เพราะว่าท่านมีขนาดใหญ่โตหน้าตักกว้างถึงสามศอกหนึ่งคืบ มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อตอนที่สร้างโบสถ์เสร็จใหม่ๆก่อนจะอัญเชิญหลวงพ่อโตเข้าประดิษฐานภายใน ก็ได้มีการวัดขนาดของพระกับช่องประตูไว้อย่างพอดีแล้วว่าประตู ช่องใหญ่กว่าองค์ท่านประมาณห้านิ้ว สามารถนำท่านผ่าน ชะลอผ่านประตูเข้าไปได้ แต่พอเวลาจะอัญเชิญหลวงพ่อเข้าสู่อุโบสถ ปรากฏว่าหลวงพ่อใหญ่มีขนาดใหญ่กว่าช่องประตูมากไม่สามารถจะผ่านประตูเข้าไปได้ เกือบจะต้องทุบช่องประตูออกเสียแล้ว แต่มีบางคนเห็นว่าเป็นอภินิหารของหลวงพ่อโตทุกคนจึงจุดธูปเทียนบูชาอธิษฐาน ขอให้หลวงพ่อผ่านเข้าประตูอุโบสถได้เพื่อเป็นมิ่งขวัญคุ้มครองชาวบางพลีสืบต่อไป ซึ่งก็สามารถอัญเชิญหลวงพ่อผ่านเข้าประตูพระอุโบสถได้อย่างง่ายดายครับ ต่อไปประวัติหลวงพ่อบันแหลม ความเลื่อมใสเชื่อมั่นตลอดทั้งชีวิตจิตใจของชาวพุทธเมืองไทย ฝากฝังไว้แก่พระพุทธศาสนาอย่างหนักแน่นไม่แปรผันยึดมั่นนับถือพระรัตนตรัย ด้วยเห็นว่าสามารถจะช่วยเหลือทำให้จิตใจผ่องใสแล้วก็ ดลบันดาลขจัดปัดเป่าผองภัยอันตราย และอำนวยความสุขลาภผลให้ได้ พระพุทธรูปในประเทศไทยมีนับจำนวนเป็นแสนแสนองค์ แต่พระพุทธรูปทั้งหลายก็หามีอภินิหารเหมือนกันไม่ ในจำนวนพระพุทธรูปที่ประชาชนยอมรับนับถือด้วยความเคารพบูชา จนถึงขนานนามยกย่องว่าเป็นหลวงพ่อหรือเปรียบเสมือนเป็นพ่อของคนทั้งเมือง ก็มีบ้างเป็นบางแห่งบางวัดไม่ได้มีทั่วไป โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสงครามในมีพระพุทธปฏิมากรเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองยกย่องนับถือ ถวายนามว่าหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อบันแหลม ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชากันมาช้านาน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท หล่อด้วยทองเหลืองแบบสมัยสุโขทัยตอนปลาย ภายในโปร่งขนาดส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ประดิษฐานยืนอยู่บนแท่นภายในพระอุโบสถวัดบ้านแหลมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ตามประวัติที่จารึกกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อได้ล่องลอยลงมาจากทางเหนือ มาพร้อมกันสามองค์แสดงอภินิหารให้ผู้คนเห็นมาตลอดลำแม่น้ำเจ้าพระยา และครั้งหนึ่งได้ล่องลอยมาถึงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนสามเสน ประชาชนสามแสนกว่าคนประสงค์ที่จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นบนฝั่งช่วยกันเอาเชือกผูกมัดหลวงพ่อ แล้วก็ช่วยกันฉุดลากแต่ก็ไม่สามารถจะนำหลวงพ่อขึ้นฝั่งได้ แล้วท่านก็จมน้ำหายไปจากที่นั่น ต่อจากนั้นท่านก็ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไปผุดให้คนเห็นในที่ต่างๆกันเรื่อยมา จนในที่สุดก็ได้มาประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญอยู่ในพระอุโบสถวัดบ้านแหลมนี้ จนกระทั่งปัจจุบันวัดบ้านแหลมซึ่งเดิมชื่อว่าวัดศรีจำปา ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างมานานคำนวณไม่ได้ว่ามีอายุประมาณสักเท่าไหร่ วัดศรีจำปาเนี่ยมีมาก่อนที่จะได้หลวงพ่อบ้านแหลมมาประดิษฐาน เมื่อหลวงพ่อมาประดิษฐานอยู่แล้วจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบ้านแหลม ตำนานเดิมกล่าวว่าชาวบ้านแหลมซึ่งอยู่ปากอ่าวจังหวัดเพชรบุรี ได้พากันมาตีอวนจับปลาในทะเล ในขณะที่ลากอวนจับปลาอยู่นั้นก็ได้ลากเอาพระพุทธรูปติดอวนขึ้นมาองค์หนึ่ง ต่างก็พากันดีใจมากยิ่งกว่าจับปลาซะอีกแต่กลับได้พระพุทธรูป เห็นว่าคงจะเป็นลาภอันใหญ่หลวงแล้ว จึงได้อาราธนาพระพุทธรูปนั้นขึ้นบนเรือแล้วพากันล่องกลับจากทะเล ในระหว่างทางคงจะเป็นด้วยบุญบารมีของชาวบ้านแหลม คนในเรือคนหนึ่งได้แลเห็นพระเกศของพระพุทธรูปลอยปริ่มปริ่มน้ำอยู่ไม่ไกลจากเรือที่แล่นอยู่เท่าใดนัก ก็ร้องบอกให้ทุกคนทราบ แล้วก็เทียบเรือเข้าไปทุกคนต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบพระพุทธรูปหล่อด้วยทองเหลืองแต่ว่าล่องลอยอยู่ในกระแสน้ำได้ ต่างก็พากันกราบนมัสการด้วยความเลื่อมใสในอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ที่ได้พบได้เห็น ต่อจากนั้นก็อาราธนาขึ้นบนเรืออีกลำหนึ่งแล้วก็พากันแล่นเรือกลับมาด้วยความดีใจเป็นที่สุด ครั้นเรือแล่นมาถึงแม่น้ำแม่กลองตอนหน้าวัดศรีจำปา ก็ได้เกิดอาเพศคล้ายกับว่าหลวงพ่อประสงค์จะอยู่วัดนี้ จึงทำให้ฝนตกหนักลมพายุพัดจัดลืมหูลืมตาไม่ขึ้น เรือลำที่หลวงพ่อบ้านแหลมประดิษฐานอยู่ทนคลื่นลมไม่ไหวประคองตัวไม่อยู่ เรือเอียงวูบไป หลวงพ่อที่อยู่บนเรือก็เคลื่อนตกจมหายลงไปในน้ำ ชาวประมงบ้านแหลมก็พากันตกใจและเสียดายมากต่างก็ช่วยกันเพียรดำค้นหาอยู่หลายวันจนอ่อนใจก็ไม่เจอ ก็ตกลงไม่ค้นหากันต่อไปอีก จึงนำพระพุทธรูปองค์ที่เหลือ ไปยังถิ่นของตนแล้วก็นำพระพุทธรูปองค์นั้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี การต่อมาชาวบ้านศรีจำปาต่างก็ลงช่วยดำค้นหาหลวงพ่อที่จมอยู่นั้น เป็นด้วยอภินิหารของหลวงพ่อที่จะอยู่เป็นมิ่งขวัญชาวบ้านศรีจำปา ก็ทำให้ชาวบ้านศรีจำปาพบแล้วก็อาราธนานำไปประดิษฐานไว้ที่วัดศรีจำปา ชาวประมงบ้านแหลมครั้นรู้ข่าวเขาว่าชาวบ้านศรีจำปาได้พระของตนที่จมน้ำนั้นแล้ว ก็ยกขบวนกันมาขอพระคืน แต่ชาวบ้านศรีจำปาไม่ยอมให้จนเกือบจะเกิดศึกกลางวัดขึ้น แต่ด้วยอภินิหารของหลวงพ่อบ้านแหลมและการมีเหตุผลด้วยกันทั้งสองฝ่าย ก็ประสานสามัคคีตกลงปรองดองกันได้ ทางฝ่ายชาวประมงบ้านแหลมก็ยินยอมยกพระพุทธรูปที่ชาวบ้านศรีจำปางมได้ ประดิษฐานไว้ที่วัดศรีจำปา แต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อวัดเสียใหม่ให้ชื่อว่าวัดบ้านแหลม เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ที่ชาวบ้านแหลมได้พระพุทธรูปมาที่แรก ตั้งแต่นั้นมาวัดศรีจำปาก็เลยได้นามว่าวัดบ้านแหลมมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ตามประวัติหลวงพ่อบ้านแหลมเมื่อคราวที่ไปลอยวนอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนสามเสนนั้น ประชาชนสามแสนกว่าคนประสงค์จะอาราธนานิมนต์หลวงพ่อขึ้นฝั่ง ก็ช่วยกันเอาเชือกพรวนผูกมัด แล้วก็ฉุดลากแต่ก็ไม่สามารถจะนำหลวงพ่อขึ้นฝั่งได้ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็แสดงปาฏิหาริย์จมน้ำหายไปทั้งสามองค์ ต่อมาทราบว่าองค์หนึ่งได้ขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรก็คือหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา อีกองค์หนึ่งขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในคือหลวงพ่อโตจังหวัดสมุทรปราการ ตามที่ท่านแสดงปาฏิหาริย์จมน้ำหายไปครั้งนั้น หลวงพ่อได้แสดงอภินิหารให้เห็นว่าถ้าท่านไม่ประสงค์จะอยู่ในที่ใดแล้ว ต่อให้มีคนมากกว่าสามแสนคนมาฉุดดึงท่านก็ไม่รับนิมนต์ แต่พอถึงที่หน้าวัดบ้านแหลมท่านก็ยอมขึ้นแต่โดยดี ไม่ต้องใช้เชือกมัดหรือว่าใช้ผู้คนมากมายไม่ต้องฉุดดึงเพียงแต่เจ้าอาวาสในสมัยนั้น กับชาวบ้านเพียงไม่กี่คนอาราธนาอัญเชิญหลวงพ่อถูกต้องตามพิธีการ ท่านก็รับนิมนต์แล้วยอมขึ้นมาประดิษฐานอยู่ประจำวัดเป็นมิ่งขวัญตลอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สุดท้ายเป็นตำนานของหลวงพ่อทองวัดเขาตะคราวครับแห่งแม่น้ำเพชรบุรี กว่าสองร้อยปีมาแล้วที่พระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัยองค์เล็กๆขนาดหน้าตักกว้างเพียงยี่สิบเอ็ดนิ้ว ซึ่งลอยน้ำมาจากทางเหนือพร้อมพระพี่น้องสี่องค์ ได้ขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาตะคราวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในจำนวนห้าองค์พี่น้องที่มีแผ่นทองคำเปลวปิดหุ้มอยู่หนามาก จนแลไม่เห็นความงามตามพุทธลักษณะเดิมเห็นแต่ทอง ประวัติความเป็นมา ในประวัติหลวงพ่อบ้านแหลมกล่าวว่าชาวบ้านแหลมซึ่งอยู่ ปากอ่าวจังหวัดเพชรบุรีพากันมาจับปลาในทะเล ตอนที่ลากอวนอยู่นั่นได้ ลากพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย คือหลวงพ่อทององค์เนี้ยติดอวนขึ้นมาองค์หนึ่ง ในระหว่างทางกลับก็พบพระพุทธรูปยืนคือหลวงพ่อบ้านแหลมลอยปริ่มน้ำอยู่ไม่ไกล ก็อาราธนาขึ้นบนเรืออีกลำหนึ่งแต่เกิดอาเพศฝนตกหนัก ลมพายุพัดจัดเรือลำที่พระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่นั้นทนคลื่นลมไม่ไหวก็เอียงวูบไป พระพุทธรูปที่อยู่บนเรือก็เคลื่อนตกจมหายลงไปในแม่น้ำ ชาวบ้านแหลมพากันตกใจแล้วก็เสียดายเป็นอย่างยิ่งช่วยกันดำน้ำหาอยู่หลายวันแต่ก็ไม่พบ จึงตกลงกันว่าจะไม่ค้นกันอีกต่อไปแล้วก็นำพระพุทธรูปนั่งองค์ที่เหลือ อยู่บนเรืออีกลำหนึ่งไปยังถิ่นของตน แล้วก็นำพระพุทธรูปองค์นั้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะคราวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยสอง เป็นต้นมา แล้วก็เรียกขานกันว่าหลวงพ่อเขาตะคราว หลวงพ่อได้รับการเรียกขนานนามใหม่ก็คือหลวงพ่อทอง สาเหตุมาจากช่างภาพคนหนึ่งต้องการจะถ่ายภาพหลวงพ่อ แต่ความที่องค์หลวงพ่อมีทองปิดทับอยู่หนามากจนแลไม่เห็นพุทธลักษณะเดิม ช่างภาพคนนี้ก็ไปแกะทองที่ตาหลวงพ่อออกโดยไม่ได้บอกกล่าวและขออนุญาต หลังจากนั้นไม่กี่วันช่างภาพคนนี้ก็มีอาการหูตาบวมเป่งใกล้จะบอดเต็มที ต้องมากราบขอขมาหลวงพ่ออาการถึงได้หายไป จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหลวงพ่อทองอีกจนกระทั่งทองปิดองค์ท่านทับถมมากกันขึ้นทุกวันทุกวัน ชาวบ้านที่มานมัสการ จึงเติมคำว่าทองไปในการเรียกขานกลายมาเป็นหลวงพ่อทองเขาตะคราวครับ